สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราอยู่กันที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ คลิปนี้ Taew พามาชมบ้านสวนบนเนื้อที่ 1 ไร่ 3 งาน 75 ตารางวา 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำค่ะ เจ้าของขายในราคา 7,500,000 บาท ไปเลยค่ะ เราไปชมรายละเอียดรอบๆพื้นที่แล้วก็ในตัวบ้านกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มจากบริเวณตรงหน้าบ้านก่อนนะคะ หน้าบ้านก็จะมีทางขึ้นเป็น2แบบค่ะ จะมีทั้งแบบบันไดแล้วก็เป็นทางลาดขึ้นไปนะคะ ซึ่งทางลาดก็สะดวกกับการเข็นของขึ้นนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุต้องใช้รถเข็นก็สะดวกมากๆค่ะสำหรับทางลาด ซึ่งบ้านเราทำไว้เป็น2แบบค่ะ มีทั้งบันไดแล้วก็เป็นทางลาดค่ะ หน้าบ้านก็จะมีซุ้มดอกไม้อยู่ค่ะ นั่งเล่นชิลๆบังแดดร่มรื่นเย็นสบายมากๆเลยค่ะ วันที่ Taew เข้าไปถ่ายทำนะคะ วันนั้นมีฝนตกค่ะ ก็อาจจะมองเห็นว่ามีเม็ดฝนตกลงมานะคะ ที่หน้าจอค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบริเวณด้านในของบ้านกันเลยค่ะ พื้นที่หน้าบ้านเหลืออีกเยอะค่ะ เราก็สามารถนำเก้าอี้หรือโต๊ะเล็กๆน่ารักน่ารักมาตั้งนั่งเล่นที่หน้าบ้านชิลๆค่ะ ทางด้านขวาของตัวบ้านก็มีวิวเขาค่ะ มองเห็นวิวเขาชัดเจนมากๆเลยค่ะ สวยแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้โอบล้อมด้วยวิวภูเขาค่ะ บ้านหลังนี้จะมีดาดฟ้าด้วยนะคะ ดาดฟ้าก็จะมีบันไดขึ้นไปค่ะ ซึ่งบันไดก็จะอยู่ทางด้านหน้าของบ้านค่ะ ขึ้นมาบนดาดฟ้าเราก็จะมองเห็นวิวเขาชัดเจนค่ะ แล้วก็มองเห็นบริเวณรอบๆบ้าน พื้นที่รอบๆตัวบ้านได้ค่ะ บ้านสวนหลังนี้บ้านเลขที่ 162 ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกค่ะ อยู่ใจกลางแหล่งโซนท่องเที่ยวเลยนะคะ พื้นที่ใช้สอยของตัวบ้าน 250 ตารางเมตรค่ะ บ้านมี 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำค่ะ เราเข้าไปดูในบ้านกันค่ะ เปิดประตูเข้ามานะคะ ด้านหน้าสุดก็จะเป็นห้องโถงห้องรับแขกค่ะ มีโคมไฟสวยๆ เจ้าของตกแต่งไว้อย่างสวยงามค่ะ โต๊ะชุดรับแขก โต๊ะทานข้าว รวมทั้งเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างที่อยู่ในบ้าน ท่านเจ้าของยกให้ทั้งหมดเลยค่ะ ด้านหลังห้องรับแขกจะมีห้องอยู่1ห้องค่ะ ลักษณะของห้องก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยม มีเคาน์เตอร์ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีตู้ค่ะ ไว้ใช้เก็บของได้ค่ะ ต่อไปเราไปดูห้องนอนกันค่ะ ห้องนอนฝั่งนี้จะมีอยู่ด้วยกัน2ห้องค่ะ เข้าบ้านมาเจอห้องรับแขกนะคะ เลี้ยวขวามาจะเป็นห้องนอนฝั่งนี้ค่ะ พื้นที่ตรงกลางระหว่างห้องนอนทั้ง2ห้องจะมีห้องโถงกว้างอยู่1ห้องค่ะ มาดูห้องนอนห้องแรกกันค่ะ ห้องนี้จะอยู่ชั้นใต้ดาดฟ้านะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามีน้ำอยู่ค่ะ ซึ่งเจ้าของบอกว่าถ้าในราคา 7,500,000 บาทนี้ เจ้าของจะปรับปรุงตรงบริเวณที่มีปัญหาให้นะคะ ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำค่ะ ทุกห้องที่เป็นห้องนอนทั้ง3ห้องจะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำแยกที่เป็นห้องน้ำรับแขกอยู่1ห้อง อยู่หลังห้องรับแขกค่ะ ต่อไปมาดูห้องนอนห้องที่2กันค่ะ ห้องนอนกว้างมากๆเลยค่ะ ห้องนอนห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันนะคะ ถัดจากห้องนอนไปด้านหลังนะคะ ก็จะมีห้องอยู่1ห้องค่ะ เราสามารถทำเป็นห้องแต่งตัวได้ หรือเราจะกั้นเป็นห้องนอนได้อีกห้องหนึ่งเลยค่ะ ต่อไปไปดูห้องนอนห้องที่3กันค่ะ ห้องนอนแต่ละห้องในบ้านนี้นะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ ห้องนอนห้องที่3จะอยู่ทางด้านซ้ายมือจากห้องรับแขกค่ะ ห้องนอนห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนัดชมกับ Taew ได้เลยค่ะสำหรับบ้านสวนใจกลางแหล่งโซนท่องเที่ยวตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ หลังนี้นะคะเจ้าของขายในราคา 7,500,000 บาทค่ะ ราคานี้พร้อมออกทุกค่าใช้จ่ายค่ะ ลูกค้าสนใจนัดชมกับ Taew ได้เลยนะคะ บ้านหลังนี้เดินทางสะดวกมากๆค่ะ ห่างจากเมืองโรงพยาบาลนครนายกประมาณ 5-6 กิโลเมตรเท่านั้น ใกล้แหล่งท่องเที่ยว ของกินก็หาง่ายค่ะ ใกล้ห้าง ใกล้เซเว่น ใกล้ CJ มากๆเลยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้ ห่างจากเขื่อนขุนด่านน้ำตกสาริกาประมาณ 10-12 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ห้องนอนห้องนี้จะมีประตูที่สามารถเปิดออกไปที่ระเบียงด้านหน้าของบ้านได้ค่ะ เดินตรงมาจากห้องรับแขกนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นบาร์เครื่องดื่มค่ะ ทางด้านขวามือก็จะเป็นห้องน้ำห้องรับแขกค่ะ ท้ายสุดเลยหลังบ้านจะเป็นห้องครัวค่ะ ซึ่งห้องครัวก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ห้อง เราสามารถทำเป็นครัวเปิดได้ทั้ง2ห้องเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดชมกับ Taew ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0847793287 ค่ะ พื้นที่บ้านหลังนี้ทั้งหมดนะคะ 1 ไร่ 3 งาน 75 ตารางวาค่ะ บ้าน 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำค่ะ พื้นที่ใช้สอยของบ้าน 250 ตารางเมตร ใกล้แหล่งท่องเที่ยว อยู่ใจกลางแหล่งโซนท่องเที่ยวเลยค่ะ ราคาเจ้าของขาย 7,500,000 บาท ราคานี้พร้อมออกค่าโอนค่าภาษีค่ะ การเดินทางเข้าออกบ้านหลังนี้ก็สะดวกมากๆค่ะ เข้าจากถนนหลักเส้นไปเขื่อนไปน้ำตกนะคะ หมายเลข 3049 ประมาณ 800 เมตรเท่านั้นค่ะ ห่างจากโรงพยาบาลนครนายก 5-6 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 85 กิโลเมตร สนามบินดอนเมือง 99 กิโลเมตรค่ะ โฉนดคุดแดงพร้อมโอนเลยค่ะ ลูกค้าสนใจนัดชมกับ Taew ได้เลยนะคะ พื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านก็มาก แล้วก็พื้นที่บริเวณรอบๆบ้านที่เป็นสวนก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับบ้านสวนบนเนื้อที่1ไร่3งาน75ตารางวาแปลงนี้ แต้วฝากบ้านสวนแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะ เดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวค่ะ เจ้าของขายในราคา 7,500,000 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือนัดชมกับแต้วได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0847793287 ค่ะ เบอร์ของแต้วแอดไลน์ได้นะคะ โทรแล้วก็สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แต้วไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามช่องของแต้วไว้ด้วยนะคะ Taew Colorful ที่ดินสวยนครนายก by แต้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ส่งท้ายคลิปนี้ด้วยถนนทางเข้านิดนึงนะคะ ถนนทางเข้าตอนนี้เป็นถนนสาธารณะแล้วค่ะ วันที่แต้วเข้าไปถ่ายทำฝนตกค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน เมื่อฝนหยุดตกเมื่อไหร่นะคะ เจ้าของจะทำถนนให้ใหม่ค่ะ เป็นถนนหินคุกบดอัดอย่างดีเลยค่ะ เข้าบ้านได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ